สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาแนะนำนะคะการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยหาระยะห่างระหว่างจุดให้เรานะคะ โดยคลิปนี้นะคะเราจะใช้เป็นกล้อง Total Station นะคะ TOPCon ค่ะ ซี เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันเลยนะคะ ค่ะในการเข้าใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเลือกไปที่เมนูค่ะ โดยกดที่ปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะไปที่ เอฟ สาม นะคะ ตัวโปรแกรมค่ะ กดไปที่ เอฟ สอง นะคะ เพื่อเลือกเข้าใช้งาน MLM ค่ะ กด เอฟ สอง อีกหนึ่งครั้งนะคะ Don't use นะคะ ค่ะโปรแกรม MLM นะคะ สามารถเลือกใช้งานได้สองแบบนะคะ โดยแบบที่หนึ่งนะคะ เราจะหาระยะห่างได้นะคะ จากจุด A ไป B ค่ะ แล้วก็จากจุด A ไปจุด C นะคะ หรือแบบที่สองนะคะ เราจะหาแบบจากจุด A นะคะ ไปจุด B ค่ะ แล้วก็จากจุด B ไปจุด C นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเข้าใช้งานแบบที่หนึ่งกันนะคะ กด เอฟ หนึ่ง ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะหน้าจอนะคะจะขึ้นมาให้เป็น step ที่หนึ่งนะคะ ให้เราทำการเล็งไปยังจุด A นะคะ แล้วทำการกด Measure ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้นะคะจะค่า เอช ดี เขาก็จะขึ้นให้เรานะคะ จะเป็นระยะจากตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ใน step ที่สองค่ะ ให้เรากดที่ เอฟ สี่ นะคะเซตค่ะ จากนั้นนะคะหน้าจอจะขึ้น step สองให้นะคะ ให้เราทำการหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองค่ะ ค่ะ เมื่อเราหมุนกล้องไปยังจุดที่สองแล้วนะคะ ให้ทำการกดยิงที่ เอฟ หนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่าระยะจากตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด B นะคะ จุดที่สองก็จะขึ้นให้เรานะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดเซตที่ เอฟ สี่ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตรงนี้นะคะค่า ดี เอช ดี นะคะ ก็จะขึ้นให้เราจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่ง เมตรนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นระยะห่างนะคะ จากจุดที่หนึ่งนะคะ จุด A ไปจุดที่สอง จุด B นะคะ เมื่อเราต้องการยิงจุดที่สามนะคะ คือจุด C นะคะ ให้เราทำการกด เอฟ สาม ค่ะ ตรง เอช ดี ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการเล็งเป้าปริซึมนะคะ ไปยังจุดที่สามได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราหมุนกล้องนะคะ มายังจุด C จุดที่สามของเราแล้วนะคะ ให้ทำการยิงนะคะที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้ค่าระยะจากตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สามก็จะขึ้นให้นะคะ จะอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเก้า เมตรนะคะ จากนั้นค่ะให้เรากดเซตที่ เอฟ สี่ ค่ะ ตรงนี้นะคะค่าระยะห่างนะคะก็จะขึ้นให้เรานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสาม เมตรนะคะ จะเป็นระยะห่างนะคะจากจุดที่หนึ่งคือจุด A นะคะไปยังจุด C นะคะจุดที่สามค่ะ การใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ เบื้องต้นก็จะมีประมาณเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ จะตั้งอยู่ที่รังสิตคลองสองนะคะ หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งศูนย์สอง หกแปดห้าสี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็น ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ